เรือประมงที่โดนจับไปเนี่ย ไม่ทราบว่าตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวหรือยังครับ
ทุกวันชาติเนี่ยเขาจะมีการปลดปล่อยนักโทษแต่ปรากฏว่า สี่คนนี้ไม่ได้อยู่ ในบัญชีที่ได้รับการปล่อยตัว
ทำไมรัฐมนตรีกลาโหมไปพูดออกมาว่าปล่อยตัวแน่นอนวันที่สี่มกราแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรียังพูดเลยครับ
คุณเนี่ยมายิงเรือประมงผมเนี่ยไอ้เนี่ยมันเกินกว่าเหตุ ผิดกติกาเมียนมาปฏิบัติอย่างนี้เท่ากับคุณนั่นแหละไม่สร้างความสัมพันธ์อันดีกับผมแล้วอันเนี้ยเราจึงจำเป็นต้องมีมาตรการที่จะต้องตอบโต้แล้ว
อืม ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ เสแมวครับ
สวัสดีครับคุณธานีครับด้วยความยินดีครับเสแมวครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากท่านพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะครับ ท่านเป็นอดีตนะฮะ ท่านเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ขออนุญาตเสแมวเกริ่นนิดนึงนะครับว่าพม่าจริงๆแล้วเป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องขัดแย้งกับประเทศไทยเรื่องชายแดนหลายหลายแห่งนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะว้าแดงแล้วก็แถวระนอง
ครับ
ซึ่งผมอยากจะขออนุญาตเอ่อเอ่ออัปเดตสถานการณ์นิดนึงเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ ประมงเรือประมงที่โดนจับไปเนี่ย แล้วก็เอ่อ
ครับ
ตัดสินไปแล้วเนี่ยว่าจำคุกสี่ปีเนี่ย ไม่ทราบว่าตอนนี้ได้รับการปล่อยตัวหรือยังครับ เชิญครับ
อ่าล่าสุดนี่คือยังครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไปคาดหวังสูงมากเลยว่าวันที่สี่มกราเป็นวันชาติเขาที่ผ่านมาและทุก
อือฮึ ครับ
ทุกวันชาติเนี่ยเขาจะมีการปลดปล่อยนักโทษ นะครับทั้งนักโทษการเมืองและอื่นๆ ก็เลยคาดหวังแต่ปรากฏว่า สี่คนนี้ไม่ได้อยู่ ในบัญชีที่ได้รับการปล่อยตัวแต่คนไทยได้รับการปล่อยตัวในเรื่องคดีอื่นนะครับองค์ลงออนไลน์เลยที่ถูกจับทางชายแดนไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนอันนั้นได้รับการปล่อยตัวหมด เว้นสี่คนใช่ครับผมครับ
คราวที่สี่คนเนี่ยที่ไม่ไม่ได้รับการปล่อยตัวนี้ ทำไมรัฐมนตรีกลาโหมไปพูดออกมาว่าปล่อยตัวแน่นอนวันที่สี่มกราแล้วแล้วมันทำให้เสียภาพของความน่าเชื่อถือของรัฐมนตรีกลาโหมไปเหมือนกันแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรียังพูดเลยครับ ว่าเขาปล่อยตัว
ใช่ครับ
อภัยโทษแน่นอนเนี่ย มันทำให้ทำให้เราเสียหน้าเป็นอย่างยิ่งนะ เสแมวคิดยังไงครับเรื่องนี้
อันนี้เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าเนี่ยผมเชื่อว่าจากชุดความคิดที่มีความเชื่อเดิมๆเมื่อก่อนเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะคนประมงเนี่ยถูกทางฝ่ายเมียนมาจับกุมขณะเดียวกันเราก็มีฝ่ายเราไปจับกุมเมียนมานะครับในไอ้พื้นที่อันดามันนี่แหละเพราะเกาะสองนะครับกับระนองเนี่ยมันก็เป็นไม่ได้ห่างไกลกันแล้วก็เป็นมีปฏิสัมพันธ์อยู่ต่อเนื่องมีคณะกรรมการท้องถิ่นอย่างติดต่อต่อเนื่องเมื่อก่อนนี้พอเป็นเรื่องอย่างเงี้ยเออข้ามกันไปบ้างลุกล้ำกันไปบ้าง อ่าผัดผ่อนกันบ้างผ่อนปลนกันบ้าง พอถูกจับอย่างไรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่เกินสองวัน แค่คณะกรรมการท้องถิ่นด้วยนะไปเจรจากันเท่านั้นนะ
ครับ
เกาะสองกับระนองเจรจากันเสร็จก็ปล่อยตัวอันเนี้ยผมว่ามันเป็นชุดความคิดที่ติด อยู่ แล้วก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่ไม่ได้ตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อสังเกตผมหมายถึงว่ายังไงครับเพราะตอนนี้เราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในประเทศเมียนมามันคือสถานการณ์สงครามในประเทศ แล้วตอนนี้มาถึงจุดที่รบกันมายาวนานระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กับรัฐบาลกลางเนี่ย มันก็เริ่มเกิดตั้งข้อสงสัย รัฐบาลกลางเมียนมาเนี่ยเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะที่ฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์มาสู้รบกับรัฐบาลเขาเนี่ย รู้สึกว่าการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ย มันมีความต่อเนื่องและเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ ชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ควรจะมีอ่ะ แต่มีมีและมีอิทธิฤทธิ์ด้วย ทำให้รัฐบาลเมียนมาเนี่ยเพลี่ยงพล้ำสถานการณ์สุดท้ายเนี่ยตอนนี้ทุกคนยังเชื่อมั่นเลยว่าพื้นที่อิทธิพลที่รัฐรัฐบาลกลางมินอองไลน์เหลืออยู่เนี่ย จริงๆเนี่ยอาจจะเหลือแค่ประมาณหนึ่งในสามของประเทศเท่านั้นนะครับ
อืม
แต่เหมือนเป็นลักษณะไข่แดงแต่ไข่ขาวเนี่ยเป็นพื้นที่อิทธิพลของพวกชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ไปแล้ว พอเนื่องจากไอ้สถานการณ์สงครามภายในตัวเนี้ย แล้วเมียนมาก็เริ่มหงุดหงิดว่าไอ้อาวุธยุทโธปกรณ์ของชนกลุ่มน้อยที่มีหรือโดรนที่มาทำลายฐานปฏิบัติการต่างๆบริเวณตะเข็บชายแดนเนี่ยเอ๊ะพอมัน จับทางของอาวุธได้เนี่ยหรือโดรนได้เนี่ยเอ๊ะโดรนเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนโดรนที่เป็นแบบว่าก็โดรนพื้นๆน่ะโดรนทางเกษตรพิจารณาปรับปรุงแต่มันเหมือนมันมาจากทาง ประเทศที่ติดกันหรือเปล่าเนี่ยคือประเทศไทยหรือเปล่า อาวุธยุทโธปกรณ์ที่เป็นซีกของฝั่งตะวันตก ที่ได้มา เอ๊ะถ้ามันไม่ผ่านมา ตะเข็บชายแดนทางประเทศไทยเนี่ย เอ๊ะมันจะมาถึงไหมก็เกิดการตั้งข้อสงสัยข้อสังเกตแล้วพอรัฐบาลกลางเริ่มเพลี่ยงพล้ำตอนนี้พอเริ่มเพลี่ยงพล้ำปั้ง ไอ้จุดเรื่องประมงเนี่ยเลยถูกมุมมองเป็นสองขาไปเลย ขาหนึ่ง คือมองว่าเอ๊ะเป็นเรือประมงมาลุกล้ำแต่เรื่องจากจากสถานการณ์การเมืองภายในประเทศแล้วก็การสงครามภายในประเทศ เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตอีกขาหนึ่งขึ้นมาว่าเอ้ย ไอ้เรือประมงที่เข้ามาเนี่ย มันมีการมาแทรกซึมไหมเนี่ย มีการเข้ามาหาข่าวไหมมีกำลังพลของฝ่ายที่ตรงข้ามต่อต้านรัฐบาลไหมเพราะปัญหาไอ้ลูกเรือประมงไทยเราก็ต้องยอมรับครับถูกจับไปสามสิบเอ็ดคนไม่ว่าเฉพาะลำเนี้ยในอดีตที่ผ่านมา มันเกือบทั้งหมดอะลูกเรือมันจะเป็นชาวเมียนมา หรือพวกกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆซึ่งในปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลมีความรู้สึกว่าไอ้พวกที่ไปอยู่ข้างนอกประเทศ หรืออะไรเนี่ยมันเป็นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับรัฐบาล ก็เกิดความเข้มงวดหวาดระแวงแล้วเรือที่มาเนี่ยก็อาจจะหวาดระแวงลุกลามไปอีกว่าเอ้ย ไม่รู้มันมีการขนอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรมาไหม แล้วก็มาส่งเพื่อจะเข้ามา ต่อต้านภายในประเทศพอมันเกิดชุดความคิดสองขานี่ขึ้น ความเข้มงวดนี้ขึ้นนี่แหละครับมันเลยเป็นประเด็น แล้วประกอบกับเนี่ยที่จริงเนี่ยมันก็มีจุดน่าสังเกตแต่เราก็ดันไม่เข้มงวดพอเพราะทุกทีเนี่ยไอ้เรือตรวจฝั่งของฝ่ายเมียนมาเนี่ยปกติมันก็มีสักลำเดียวอะ เวลาไปเจอประมงก็แจ้งเตือนยิงเตือนจุดพลุเตือนเฮ้ยล้ำแล้วเว้ยถอยออกไปแต่เมื่อก่อนในอดีตเนี่ยมันก็มีพฤติการสีเทาเหมือนกันนะครับหมายความว่าไงพฤติการสีเทาจริงๆมันก็รู้เห็นเป็นใจกับไอ้ทางชุดทางทหารเรือของเมียนมารู้เห็นเป็นใจกับประมงไทยอ่ะเพราะไอ้ประมงไทยบอกทะเลไทยทรัพยากรมันน้อยแล้วต้องข้ามไปมันก็พอจะคุ้นเคยกันบางทีมันก็มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันมันก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยนะครับเป็นยาวนานแต่พอตอนเนี้ยพอสงครามมันถึงจุดจุดหนึ่งเป็นจุดเดือดเนี่ยรัฐบาลกลางก็เริ่มหงุดหงิดว่าเอ๊ะ
ครับ อืม ครับ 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 อืม
เอ๊ะมันอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยครับมันเป็นข้อสังเกตที่ผมบอกแล้วพอเรือตรวจตอนนั้นน่ะเราก็น่าจะจับทางนะผมดูขณะเดียวกันเรือประมงเราที่ไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นลำเดียวซะด้วยนะ
ครับ ครับ
มันมาเป็นกลุ่มเรือนะ
ครับ
เพียงแต่มันเหมือนลุกล้ำเข้าไปเขาเขาอ้างว่าลุกล้ำเข้าไป ประมาณสามลำแต่เพ่นหนีออกมาได้สองลำถูกจับ
อืม ครับ
ได้เป็นหนึ่งลำแล้วเขาก็ลากเข้าไปพอลากเข้าไปปั้งเขาก็บอกเลยเอ้ยเนี่ยลุกล้ำ
ครับ
ปั๊บแล้วก็เข้าเมืองผิดกฎหมายก็ล่อกันเลยโดนไปคนละสี่ปีตัวตัวไอ้หัวหน้าเรือก็หกปีอย่างนั้นนะเพราะว่าเป็นเรื่องของลุกล้ำและเข้าเมืองผิดกฎหมายแต่ฝ่ายเราเนี่ยที่จริงเนี่ยไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้ฝ่ายเราก็เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะตั้งข้อสังเกตนะเพราะว่าเรือชุดตรวจการของเมียนมาเนี่ยไม่ไม่ใช่ลำเดียวแล้วมันมีตั้งสามลำแล้วก็พอถึงแล้วปั๊บเนี่ยยิงตุ้มตุ้มแล้วก็เรียกว่าไอ้มาตรการของเขาเนี่ยมันก็ข้ามขั้นตอนอีกเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ตรงเนี้ย รัฐบาลไทยหรือกองทัพเรือนะฮะศูนย์ศรชลรักษาผลประโยชน์ทางทะเลภาคสามที่รับผิดชอบอยู่เนี่ยเราก็ไม่สื่อสัญญาณไปว่าเอ้ยพอเขาบอกว่า ลุกล้ำเราบอกเฮ้ยยังไม่ได้มาคุยเลยว่ามันล้ำหรือไม่ล้ำไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเอาล่ะจะล้ำไม่ล้ำอีกเรื่องนึงนะเฮ้ยแต่เรื่องมาตรการที่คุณเนี่ยมายิงเรือประมงผมเนี่ยไอ้เนี่ยมันเกินกว่าเหตุ
ครับ
ผิดกติกา
อืม
นะครับส่วนที่สัญญากับสหประชาชาติซึ่งคุณและผมก็จริงๆเป็นสมาชิกอยู่นะครับแต่คุณอาจจะลงสัตยาบันไม่ครบบ้างครบบ้าง เนี่ยแต่อันเนี้ย ในหลักของสนธิสัญญาสหประชาชาติเนี่ยถ้าคุณทำอย่างเงี้ยเท่ากับเกินกว่าเหตุผมตอบโต้ได้เพราะว่ามีเหตุมีเหตุมีมีผลแต่แสดงว่าเขาไม่ได้ฟังเลยเขาไปถึงก็มาจัดการปั้งแล้วเราก็ไปรอว่ากระบวนการตัดสินจนจบแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งที่จริงเราไม่คิดด้วยนะว่าจะไปผ่านเข้ากระบวนการตรงนั้น เพราะปกติที่ผ่านมาเนี่ยพอปุ๊บมันก็เจรจาท้องถิ่นมันก็ส่งคืนมันผลักกลับนั่นแหละครับเข้าเมืองผิดกฎหมายแล้วก็ผลักกลับกัน แต่อันเนี้ยเป็นสิ่งผิดสังเกตและผิดสังเกตผมตั้งข้อสังเกตเลยจริงๆชัดเลยแสดงว่าเขาเริ่มไม่ไว้วางใจเรา
ครับ
ในเรื่องของเรือประมงอะไรต่างๆเนี่ยเขามองในแง่ลบอีกขาหนึ่งว่าเฮ้ย
ครับ
เริ่มจะมีการเข้ามาแทรกซึมหรือไม่ทั้งการข่าว กำลังพลด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เขาตั้งข้อสังเกตและตอนเนี้ยเขาคงสอบสวนไอ้ลูกเรือ ไอ้เมียนมาเนี่ยไอ้ยี่สิบกว่าคนนะพอสมควรใช่ครับผมกับคุณธนายครับ
สิ่งที่ผมอยากจะถามท่านต่อไปเนี่ยครับว่าจริงๆแล้วพม่าพม่าโดยรัฐบาลท่านมินออนไลน์นี่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้อยากจะรักษาความสัมพันธ์กับไทยเลยก็หมายความว่าในระดับรัฐบาลเนี่ยเขาเขาไม่คุยกัน
ครับ
หรือในระดับทหารก็อาจจะไม่คุยกันเพราะถ้าคุยกันมันอาจจะอารมณ์ชอมประนีประนอมได้อันนี้ในแง่ของของท่านคิดว่าทหารเนี่ย ไม่ได้ออกแรงนะฮะที่จะไปคุยกับกองทัพพม่าเพราะในอดีตเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีรัฐมนตรีกลาโหมก็น่าจะน่าจะไปออกแรงสักหน่อยไหมคุยกับรัฐมนตรีกลาโหมของเมียนมา อันนี้เหมือนกับว่าไม่คุยกันเลยถึงออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อันเนี้ยตั้งข้อสังเกตนี้ได้เลยเพราะปกติเนี่ยนะไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันเป็นระดับท้องถิ่นเลยนะ ไม่เคยไปถึงรัฐบาลกลางนะ แค่ไอ้เกาะสองกับไอ้หน่วยทหารที่เกาะสองหนันเรือที่เกาะสองกับระนองเท่านั้นเลยนะที่เรามีชุดผบชกหน่วยเฉพาะกิจที่ระนองเลยนะ แต่อันเนี้ยพอที่เกาะสองเนี่ยพอเขาลากไปแล้วเขาไม่ปล่อยเนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณมาถึงเรา ว่าเขาถูกรัฐบาลกลาง สั่งให้ ไม่ปล่อยตัว นี่แหละแสดงว่ามันไม่ใช่เป็นระดับท้องถิ่น หรือทางหน่วยระดับพื้นที่คือระดับท้องถิ่นกับระดับภาคซึ่งตรงเนี้ยฝ่ายทหารจะเป็นชุด พูดคุย แสดงว่าของเขาเนี่ยมันยกระดับไปฝ่ายรัฐบาลกลาง เมื่อไปฝ่ายรัฐบาลกลางเนี่ยมันไม่ใช่กองทัพแล้ว มันต้องยกระดับไปกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมละ ที่จะต้องมีการสื่อสารกับรัฐบาลกลาง แต่เหตุการณ์ที่เกิดตรงเนี้ยและทำให้รัฐมนตรีกลาโหมแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมว่าจริงๆเนี่ยถือว่าเสียหน้าเลยนะ อันเนี้ยแสดงว่าในแง่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยที่บอกมีความจำเป็นที่เราจะต้องรักษาไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างดีกันเนี่ยเฮ้ยมันไม่ใช่ละ เพราะกลายเป็นว่าเมียนมาปฏิบัติอย่างเนี้ยเท่ากับคุณนั่นแหละไม่สร้างความสัมพันธ์อันดีกับผมแล้วอันเนี้ยเราจึงจำเป็นต้องมีมาตรการที่จะต้องตอบโต้แล้วคือตอนนี้นิ่งเฉยไม่ได้และสิ่งที่น่ากังวลใจเพราะว่าสี่คนน่ะอาจจะได้รับรายงานว่าถูกจับไปอยู่ด้วยดีอยู่ในคุกไปมีคนไปเยี่ยมปลอดภัยดีอะไรเนี่ยแต่มันตั้งเดือนแล้วเนี่ยโดยพื้นฐานคนเราเนี่ยมันไม่อยากหรอกติดวันเดียวมันยังไม่อยากจะติดเลย ตรงเนี้ยเป็นปัญหาแต่ถามว่าใช่ไหมแสดงว่าระดับทางท้องถิ่นระดับทางทหารเนี่ยแสดงว่ามันคุยกันไม่คลิกละ เพราะว่าในพื้นที่ไปถูกสั่งโดยรัฐบาลกลางว่าเฮ้ยไม่ให้ปล่อยแล้วให้ไปดำเนินการตามกระบวนการตรงนี้ครับคุณธานีพูดถูกว่าเอ้ยแสดงว่ารัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ย มันมีปฏิกิริยาไอ้ความสัมพันธ์กับเราค่อนข้างไม่ดีแล้วใช่ครับผมครับ
อย่างนั้นเราก็เราก็ตีโจทย์เลยฮะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ไทยพม่าไม่อยากจะเป็น โซเชียลปั่นกระแสเนาะแต่ว่าไม่ดีแน่นอนเพราะยังไงก็ฟังแล้วเหมือน
อืม อันเนี้ย
<laughs> ไม่ดีแน่นอน
ใช่คือภาพ ภาพลักษณ์ออกมาเงี้ยนะฉากทัศน์ออกมาอย่างเงี้ยมันประเมินไปอย่างนั้นได้เลย
ครับ
อ่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าทำเป็นแบบปกติเนี่ย รัฐบาลกลางก็จะไม่มาสั่งหรอกไอ้เรื่องแบบนี้ อ่าแล้วพอฝ่ายท้องถิ่นมันจัดการกันเองนะมันก็จะจัดการแบบรูปแบบเดิมที่มันทำกันมา
แต่ผมว่า ครับ อาใช่ ๆ ผมก็คิดว่าง่ายเรื่องมันง่าย
เออ
ๆ แป๊บเดียวก็จบแล้วเพราะว่ามันผลประโยชน์ร่วมกัน
อ่านั่นแหละ ใช่
แท้จริงแล้ว ช เรือประมงที่เข้าไปเนี่ย
อ่า
ทุกคนเนี่ยผมว่าจ่ายส่วย แล้วก็ทำกันอยู่เป็นประจำ
อ่ะนี่ไง ก็แบบ ที่ที่ผมบอกอะผมบอกคุณอานีอ่ะไอ้เดิมที่ผ่านมาเนี่ยเออมันมีความราบรื่นพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนั่นแหละครับเหมือนกัน
<chuckles> จ จ่ายส่วย ครับ ไปจับปลาแล้วก็จ่ายเงินเสร็จแล้วก็กลับมามันเรื่องธรรมดา
อ่านั่นแหละครับ มันก็กลับมามันก็
เอ่อ
ว่ากันไปแล้วแหมไก่เกาะสองกลับไป
<chuckles>
ไอ้ละนองเนี่ยมันแป๊บเดียวถึงอ่านั่นแหละครับ
ไม่ผมเคยไปนะครับใกล้นิดเดียวเอง ใกล้มาก
ผมก็ไปไปไอ้คาสิโนที่อยู่บนเกาะสองก็มีก็นั่นแหละมันก็เหมือนกัน
เออมันมัน มันจะไปจับเพื่ออะไร มันก็ไม่ได้เงินน่ะ จับแล้วถ้าปล่อยให้เขา
เออมันไม่มันไม่มี
แล้วก็รับเงินง่ายกว่าไหม
แล้วระหว่างไอ้ไอ้บริเวณตรงนั้นเนี่ยอันดามันตรงนั้นเนี่ยไอ้เกาะพยานและเกาะย่านเชือกของเขาเนี่ยมันก็ห่างกันแค่สิบใช่ไหมสิบกว่าไมล์ทะเลเนี่ยซึ่ง
<chuckles> ครับ เออ ครับ
แบ่งครึ่งกันแล้วก็โอเคประมาณสิบแปดไมล์ทะเลก็หมายความว่าแบ่งครึ่งกันเก้าใครล้ำเกินเก้ามามันก็จะกลับล้ำกันไปอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเรือย่านนั้นก็วิ่งกันจนคุ้นเคยอ่ะ
ครับรู้จักกันดีอยู่แล้ว
ส่วนมากเรือไทยมันจะเลียบค่ายอยู่แล้วเออมันจะเลียบค่ายแบบ
อือ
ไม่ล้ำหรอกแต่มันจะเลียบเนี่ยแต่บางครั้งก็แวบไปหน่อยแต่ที่ผ่านมาในอดีตอะมันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันมันก็อยู่กันมาได้แต่ตอนนี้ไอ้บรรยากาศมาเกิดความเข้มงวด
อา ครับ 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 ไม่ได้แล้ว ตอนนี้กลายเป็น
ดูจากเรือตรวจการที่มาเนี่ยเพราะไอ้เรือตรวจการแบบนี้แสดงว่าทางรัฐบาลกลางต้องสั่งเข้มงวดแล้ว
ครับ
เพราะเดิมปกติมันก็มีตรวจการอยู่ลำเดียวของมันเนี่ยแหละไอ้ไทยไทยก็ลำเดียวเหมือนกัน
ครับ
แต่ตอนหลังมาเนี่ยไอ้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้ของเขาสามลำนะ
ครับ
แล้วของเรามีลำเดียวแล้วตอนหลังไปเพิ่มอีกลำใช่ครับผมครับ
ใช่ คราวนี้สิ่งที่ สิ่งที่เรามองอย่างงี้ ก็คือว่ามันมี ผลเกี่ยวข้องกับเรื่อง อ่า กะเหรี่ยง หรือรัฐมอญที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
มันมีการรบกัน แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าการขนอาวุธอะ ผมว่า อืม อยากจะพูดว่าฝ่ายตะวันตกเนี่ยส่งอาวุธเข้าไปให้ทางกะเหรี่ยงสู้กับพม่า ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทาง ให้ทางพม่ารู้สึกไม่พอใจที่ทางเราปล่อยให้มีอาวุธเข้าไปส่งเสริมการรบในพม่าในช่วงในรัฐมอญกับกะเหรี่ยงเนี่ย อาจจะเป็นตัวนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าทำให้เขามีความ
ครับ
อ่า เขาเรียกว่าประท้วงอะ เอ่อ ว่าถ้าคุณทำอย่างงี้กับผม
อืม
ผมก็ประท้วงคุณโดยไม่ให้คุณเข้ามาจับปลาในเขตผม ผมจับหมดแล้ว อย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้น
อืมนั่นแหละ
แต่แต่แต่ถ้าสิ่งที่ สิ่งพวกนี้เนี่ยผมอยากให้ ให้มีคนพูดเหมือนกันว่า เฮ้ย มันต้องมีสาเหตุเนาะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดี ๆ ก็โกรธเนาะ แล้วก็เอ่อ
เออมันต้องมีเพราะว่าโอ้โหมัน
เออ
มันเป็นเรื่องการปฏิสัมพันธ์กันมาเป็นสิบสิบปีอะมันไม่เคยมีปัญหาเลย
เออ สมัยรัฐบาลลุงตู่ไม่มี
มันมันมันคือมันมีปัญหาแบบมันมีปัญหาแบบเป็นความเคยชินน่ะ พอถูกก็จับก็เอ้ยเดี๋ยวสองวันกลับมาสอง
ครับ อือ ครับ
มันเป็นความชินเลยนะแล้วเป็นความเชื่อกันอย่างนั้นเลยไง
ครับ ครับ
เออว่าเอ้ยไม่เป็นไรจับเดี๋ยวสองวันกลับมา
ครับ
เออ
อันนี้ต้องติดตามต่อไปนะครับ
แล้วเรือก็ไม่เคยถูกยึดนะอ่าเรือถูกก็ไม่เคยถูกยึดกันเอาก็ปล่อยกลับมาทั้งลูกเรือทั้งเรือน่ะก็เท่านั้นล่ะ
ใช่ๆ ได้ได้ยินมาหลายสิบปีแล้วครับ เอ่อเป็นการขู่นิด
อ่านั่นล่ะ
ๆ หน่อย ๆก็ปล่อยออกมาเออ
นะใช่ไหม อ่านั่นล่ะแต่พอคราวนี้เฮ้ยเป็นเรื่องลุกลามใหญ่โตเลยอันเนี้ย
เที่ยวนี้เที่ยวนี้หนักหนัก หนัก หนักมาก
มันเลยกลายเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลกลางแล้วจริงๆเบื้องหลังมันก็ไปเกี่ยวข้อง
ครับ
geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ ที่คือมหาอำนาจที่อยู่หลังในภูมิภาคนี้และต้องการแสวงประโยชน์ภูมิภาคนี้ตรงนี้ล่ะมันคือเป็นปัญหา
ครับ ครับ
เรียกว่าแก่นของปัญหามันจึงทำให้สถานการณ์นี้เกิดขึ้นใช่ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยผมมอง มองอะไรออกสักอย่างหนึ่งอะนะ คือมันมีการปั่นกระแสกันขึ้นมาเรื่องความขัดแย้ง
ครับ
ท ไทยพม่า ทั้งเกาะสอง
ครับ
ทั้งระนอง แล้วก็มีทั้งว้า
ครับ
ทั้งเชียงใหม่เชียงราย
ว่าใช่ครับ
อันเนี้ยผมว่ามันเป็นคล้าย ๆ แบบว่ามันมีการแทรกแซงจากมหาอำนาจเข้ามา ที่ผมฟังนะ ไม่ ผมไม่ ผมก็ไม่เชื่อนะ ผมคิดว่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีน้ำหนักความเชื่อเป็นเช่นนั้นเพราะในเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการรบระหว่างรัฐบาลกลางรัฐบาลทหารเนี่ยกับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมันมีสม่ำเสมออยู่แล้ว
อืม
แต่มันก็มี ระยะเวลาแค่เพียงในหน้าแล้ง ซัดกันไปซัดกันมาแล้วก็ พอพ้นไปเข้าหน้าฝนก็หยุด มันจะไม่เกิดความต่อเนื่อง แต่ตอนนี้พอการเมืองในประเทศ
ครับ
ที่แน่นอนมันน่าจะมีซีกตะวันตกเลยเข้าไปเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของนางองซาน เอ็น ยูจีตรงนั้นล่ะ
ครับ
แล้วไปเกิดรัฐบาลพลัดถิ่นได้ซะด้วยนะเห็นไหม
ครับ
ไปตั้งอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วตรงนั้นนั่นล่ะ มันจึงเป็นเหตุ ให้เกิด การต่อสู้ภายใน แบบลุกลามเพราะ เอ็น ยู จี เนี่ยรัฐบาลพลัดถิ่นเนี่ยก็มีกลยุทธ์ ที่ทำให้เกิดแสวงแนวร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์จากที่การเคยรบกันเอ๊ะก็ไม่ต้องต่อเนื่อง แต่ตอนหลังแสดงว่ามีการสนับสนุนที่ดีแล้วมีจุดขายไงซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่หลักๆต้องการอยู่แล้ว คือการเป็นสหพันธรัฐ พอเอาจุดเนี้ยไปขายว่าเอ้ย ไอ้รัฐบาลนี้มันเผด็จการ เปลี่ยนมันออกไป นะครับ มินอองไลน์เนี่ยเอาออกไป แล้วเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเราเข้ามาตอนนั้น จะยินยอมให้สร้างเป็นสหพันธรัฐได้ มันก็เลยทำให้กลุ่มชาติพันธุ์หลักๆเนี่ยใช่ไหมไม่ว่าอารากันไม่ว่ากะเหรี่ยงไม่ว่ากะเลนนี่ไม่ว่า ว้าอะไรต่างๆก็ตาโตเลย เพราะคนเหล่านี้ก็มีพื้นที่ ของตัวเองอยู่แล้วและรัฐธรรมนูญของเมียนมาเนี่ยเขาอนุญาตให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยมีขอบเขตในพื้นที่ได้นะ
ครับ
อ่าถ้ามันตกผลึกปั๊บเนี่ยก็สามารถครอบครองพื้นที่นั้นได้ตรงนี้ไงพอจุดขายเรื่องสหพันธรัฐนี่แหละ มันเป็นจุดที่เกิดความฮึกเหิมแล้วพอนี้เกิดการยุทธที่ได้รับการสนับสนุน นะครับทางโลจิสติกอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดีทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ก็ชนะในพื้นที่พอชนะในพื้นที่ความฝันก็เริ่มจะมองเห็นเฮ้ย มันน่าจะเป็นจริงได้เว้ย ตรงเนี้ยคือจุดขายที่ผมถึงบอกว่า ถ้าเขาไม่รับการสนับสนุนเนี่ย เขาก็จะเดิน ต่อไปไม่ได้นะครับ แต่พอได้รับการสนับสนุนเนี่ย มันเดินต่อได้มันมีความหวังตรงเนี้ยมันเลยถูกตั้งข้อสังเกตไงฮะว่าเอ๊ะทำไมกลุ่มชาติพันธุ์แข็งแรงแล้วก็มองว่ามันน่าจะมี a man behind คือรัฐมหาอำนาจ ทางซีกตะวันตกอยู่ข้างหลังใช่ครับผมครับ
วันนี้เราก็คงจะได้ครบถ้วน อ่า เกี่ยวกับพม่า อ่า ในทัศนคติหรือมุมมองของเสแมว ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ท่านได้มาให้เกียรติเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ แล้วก็อยากจะให้ท่านเป็นแขกรับเชิญประจำนะฮะ ขอเชิญ
ด้วยความยินดีครับ
ท่านล่วงหน้าครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับด้วยความยินดีมากครับเช่นกันครับสวัสดีครับผมครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถา เพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร